สวัสดีครับพบกับผม Bring Blink Drive ครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Tesla Supercharger หรือว่าสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า Tesla นะครับ ก็ถ้าจะคุยกันแบบถึงพริกถึงขิงก็ต้องเป็นคลิปนี้เลย คลิปนี้ผมตั้งตั้งใจเลยนะว่าจะทำให้มันลึกๆไปเลย เพราะว่าตั้งใจว่าจะทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็ทุกคนสามารถเอาข้อมูลนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้ ไม่จำเป็นต้องเทสลาก็ได้ แต่เพียงแต่แค่อยากจะให้เอารถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเป็น standardize หรือว่ามาตรฐานในการที่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในการซื้อรถนะครับ ก็มันมีคำถามกันเข้ามาว่า เฮ้ย Tesla Supercharger อ่ะมันเป็นของแถมจากการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาใช่ไหม ของแถมในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าจะตั้งที่ไหนก็ได้ เออ บางคนก็อาจจะบอกว่าเขาจะตั้งตรงนู้นตรงนี้ไปผิดอะไรล่ะ คุณไปมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขา คุณจะไปเดือดร้อนทำไม เขาจะไปตั้งในห้าง ชั้น ห้า ชั้น หก คุณจะไปเดือดร้อนอะไร ก็จะมีอีกหลายหลายหลายคนบอกมาว่า เอ้ย คุณต้องเข้าใจนะ ระบบการไฟฟ้าหรือจะเป็นการที่เขาดิวกันมาแล้ว คุณจะไปโวยวายเพื่ออะไร อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย ห้ามไปตั้งในห้าง ต้องตั้งในข้างถนนเท่านั้น อยู่ไฮเวย์เท่านั้น หรือจะตั้งตรงที่แบบว่าสะดวกกับการใช้งานเท่านั้น ไม่แคร์ว่ามันจะมี facility อะไรอื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงสองฝั่งแล้วกัน left wing right wing นะครับ ที่มันปนอยู่ในอินเทอร์เน็ต วันนี้ผมจะเอา fact มาคุยกันแล้วกันว่า Tesla Supercharger เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาทำไม ทำไมอีลอนถึงเอา Tesla Supercharger เข้ามาเป็น core value ของบริษัท Tesla นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มี Tesla Supercharger ก็ไม่มีบริษัท Tesla เหมือนทุกวันนี้ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ถ้าเราพร้อมแล้วไปชมกันครับ เรามาเริ่มต้นประวัติการเปิดตัว Tesla Supercharger เลยแล้วกันนะครับ Tesla เปิดตัว Tesla Supercharger ครั้งแรกนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยา ปี สองพันสิบสอง หรือเมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ เปิดตัวพร้อมการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model S Tesla Model S เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Tesla ที่สามารถใช้กับ Tesla Supercharger ได้ แต่ไม่ใช่รถยนต์คันแรกของ Tesla ที่ Tesla เคยผลิตนะครับ Tesla เนี่ยเคยผลิตรถคันแรกมาก่อนก็คือ Tesla Roadster ที่ผลิตในปี สองพันแปด นะครับ ก็มีการดีไซน์มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ แหละ แล้วก็ออกมาเป็นปี สองพันแปด นะครับ Tesla Supercharger ครั้งแรกเนี่ยถูกตั้งทั้งหมด หก สถานีด้วยกัน อยู่ระหว่างทั้งหมด สาม รัฐ ก็คือแคลิฟอร์เนีย เนวาดา แล้วก็มีเพิ่มมาเป็นอาริโซนานะครับทีหลัง โดยที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยปัจจัยหนึ่งเลยนะครับที่อีลอนพูดว่าจะต้องทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาทุกคันเดินทางได้ใกล้เคียงกับรถยนต์น้ำมัน คือแต่ก่อนเนี่ยการชาร์จ Tesla Supercharger เนี่ยมันเป็นสิ่งอะไรที่ว้าวนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครทำลงทุนสถานี ดี ซี Fast Charge กันหรอก Tesla เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วคุณต้องลองคิดดูนะ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว คุณยังคิดเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถกอล์ฟกัน หลายคนเลยนะที่คิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถกอล์ฟในสมัยนั้นเนี่ยอีลอนเนี่ยเริ่มต้นไอเดียตั้งแต่วันนั้นก็คือขายรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model S พร้อมกับ Tesla Supercharger ครับโดย Tesla Supercharger เนี่ยแต่ก่อนนะครับมันเปิดให้ใช้ฟรี ก็เรียกว่าฟรี Tesla Supercharger ที่เคยเห็นกันนะ Tesla Model S Owner รุ่นแรกๆเนี่ยก็จะสามารถชาร์จ Supercharger แบบฟรีเลย เนื่องจาก Tesla ก็พูดอยู่แล้วว่า Tesla Supercharger ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องประดับห้างหรือ ถูกออกแบบมาเพื่อทำกำไรให้กับบริษัท อันนี้คืออีลอนพูดพูดชัดเจนมากเลยนะ เอาคำพูดอีลอนไปเลยก็ได้ อีลอนพูดว่า Tesla Supercharger never be a profit center อันนี้คือสิ่งที่อีลอนพูดไว้นะครับในปี สองพันสิบสอง ตอนสร้าง Tesla Supercharger แล้วก็สร้างขึ้นมาแบบฟรี ก็คือใครเข้ามาชาร์จ ใครขับรถ Tesla Model S เข้ามาชาร์จได้เลยฟรีนะครับ ซึ่งมาเก็บตังค์ตอนที่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตอนที่มีวางขาย Tesla Model สาม ตอนนั้นเริ่มไม่ฟรีละ ก็คือเริ่มเก็บตังค์ละ แต่ธุรกิจโมเดลของ Tesla Supercharger นั้นก็คือ never be a profit center ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำกำไรให้กับบริษัท แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ทุกคนนะครับ อันนี้คือ motto เลย อันนี้คือใจความของ Tesla Supercharger และ Tesla Supercharger ถูกสร้างขึ้นมาตามจำนวนยอดขายของรถที่ขายได้ครับ ยิ่งขายได้เยอะ สถานีก็ยิ่งเยอะ และสังเกตดีๆว่าในต่างประเทศ Tesla Supercharger จะถูกวางใกล้กับระบบคมนาคมขนส่งเส้นเลือดหลักของประเทศ เส้นไหนที่มันเป็นเส้นที่มีรถวิ่งเยอะๆ Tesla Supercharger จะไปตั้งตรงนั้นเลย เพราะอะไรเหรอครับ เพราะมันได้สื่อด้วย มันได้การโฆษณาไปในตัว ก็คือมันวางไว้อยู่ตรงถนนเส้นหลัก ใครๆใช้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกมองว่า เฮ้ย ฉันเปลี่ยนมาใช้ Tesla ดีกว่าไหม เพราะว่าสถานี Tesla Supercharger มันอยู่ตรงนั้นเลย แต่พอมาถึงบางประเทศที่กำลังเป็นประเทศพัฒนา มันดันไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เจาะลึกละกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นะ คนที่ก่อตั้งบริษัท Tesla ก็คือมาร์ติน เออร์เบิร์ต ฮาร์ต กับมาร์ค เทพนิงนะครับ ในปี สองพันสาม เนี่ยเขาได้ก่อตั้ง Tesla บริษัท Tesla ขึ้นมาในปี สองพันสาม เรียกว่าบริษัท Tesla Motor เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อีลอนเข้ามาร่วมในปี สองพันสี่ แล้วก็จากนั้นก็ถัดมาเป็นปี สองพันแปด ก็คือเริ่มขายรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของบริษัทก็คือ Tesla Roadster ผลิตกันใน garage นะครับ ผลิตกันในแบบห้องแลบธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละ ไม่ได้เป็นโรงงานผลิตนะครับ จนมาถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ Tesla ก็ประกาศจะสร้าง Tesla Model S ขึ้นมา แล้วก็ประกาศสร้าง Tesla Supercharger ทั่วอเมริกาและยุโรปในปีนั้นเลย เป็นปีที่มีการเติบโตสูงมาก แล้วก็เป็นปีที่ Tesla มีหนี้สะสมสูงที่สุดตั้งแต่เคยสร้างบริษัทมานะครับผม เรียกได้ว่าตอนนั้นอ่ะคนมองว่าอีลอนเป็นคนบ้าคนหนึ่งเลย พร้อมที่จะเอาบริษัท Tesla ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา สิบ ปีมาเดิมพันว่าจะไม่พึ่งพารัฐบาลเลยเอกชน ต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นสร้างรถยนต์หรืออะไรก็ตามอ่ะถ้าคุณลองมองดีๆ คุณจะสร้างรถยนต์น้ำมันมาขายสักคันหนึ่งคุณไม่คงไม่ไปสร้างปั๊มน้ำมันหรอก ไม่มีนะครับ โรงงานผลิตรถยนต์ที่ไหน สร้างรถยนต์เสร็จต้องไปสร้างปั๊มน้ำมันนะ เพราะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือเอกชนที่ไปสร้างปั๊มน้ำมัน แต่อีลอนคิดแหวกแนวออกไปบอกว่าในเมื่อทุกวันนี้เนี่ยไม่มีใครยินดีที่จะมาสร้างสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว ในปี สองพันสิบสอง นะ ต้องมองอย่างนี้ ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยไม่มีใครยินดีที่จะมาสร้างสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้เทสลาอยู่แล้ว ใครกันล่ะครับที่อยากจะไป disrupt ธุรกิจน้ำมัน เพราะว่าธุรกิจการขายน้ำมันเนี่ยมันได้เงินมากๆเลย มันได้เงินเยอะมากๆ เขาก็เลยมองว่ามันต้องเดิมพันทั้งชีวิตแล้วล่ะ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ก็คือสร้างด้วยตัวเองเลย ก็สร้าง Tesla Supercharger จากเงินที่ขายรถ Tesla Model S ได้เนี่ยแหละ ใช้เงินตัวเองในการสร้างนะครับ อันนี้ผมเปิดภาพให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เป็นภาพ The Wall of Evolution นะครับ ซึ่งภาพตัวนี้จะไปอยู่ในโรงงานกิ๊กโรงงาน Tesla Factory เมืองฟรีมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกานะครับ จะเห็นได้ว่าซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นปั๊มหลอดปั๊มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นปั๊มตู้ ปั๊มดิจิตอล แล้วจากนั้นก็เป็น Tesla Supercharger โดยที่อีลอนพยายามจะสื่อความหมายว่าตอนนี้มันถึงเวลาละที่ต้องเปลี่ยนถ่ายจากน้ำมันมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อันนี้คือแนวคิดของอีลอนเมื่อปี สองพันสิบสอง Tesla เนี่ยที่อยู่ในตอนปี สองพันสิบสอง อ่ะ ตอนที่เขาเริ่มตั้งขายขาย Model S ครั้งแรกอ่ะ ไม่ได้หวือหวาเหมือนทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้แบบเฮ้ยไปไหนก็แบบมีแต่คนชมว่าเฮ้ยนี่คือรถเทสลานะ สมัยก่อนเนี่ยเทสลาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพ ตอนปี สองพันสิบสอง ตอนที่เปิด Model S เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่คนเขามองว่าจะล้มเลยล่ะ มีนิตยสารหรือว่าสำนักพิมพ์สื่อหลายๆ สื่อนะครับ แม้กระทั่งสื่อในไทยก็ตามก็ยังมองว่าเทสลาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่กำลังจะล้มนะในปีในช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละก็ประโคมข่าวกันกระจุยกระจายเลย ดังนั้นเนี่ยในช่วงปี สองพันสิบสอง เนี่ยเทสลาขาดทุนประมาณ สามร้อยเก้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งขาดทุนมากกว่าปี สองพันสิบเอ็ด อีกนะ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยขาดทุนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ซึ่งมันเป็นช่วงวิกฤตนรกของเทสลาเลยนะครับ สาเหตุที่ขาดทุนหนักมากเนี่ย เนื่องจากอีลอนเนี่ยเอาเงินมาซื้อโรงงานนัมมินะครับ นัมมิเนี่ยเป็นโรงงานที่ผลิตรถของ จี เอ็ม General Motors แล้วก็ Toyota จับมือร่วมกันผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ละ ผลิตมาประมาณ สี่สิบ ปี ก็โดนอีลอน มัสก์ take over โรงงานไปนะครับจาก Toyota ก็กลายมาเป็น Tesla Motor ในในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสิบ นั่นเป็นวันสุดท้ายที่ Toyota ได้ทำงานในโรงงานนะครับ แล้วจากนั้นก็มาต่อยอดโดยเป็น Tesla Motor ครับผมทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันบานเบอร์ไหนจะเปิดโรงงานอีก ไหนจะตั้ง Tesla Supercharger อีก ไหนจะไปเปิดตัวที่ยุโรปอีก คืออีลอนเหมือนกับจับปลาสิบมือครับ ตอนนั้นคือเบิกงบกระจุยกระจาย อาร์ แอนด์ ดี รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คือไม่ว่าจะการสร้างพวงมาลัยเบรก ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบตทุกอย่างใหม่หมดเลย ไม่เคยสร้างมาก่อนบนโลก ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเทสลาใช้แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนาะ Model S เป็นแบตที่ไม่เคยเอามาใส่ในรถมาก่อน ก็คือต้องมาสร้างใหม่หมดเลย ต้องมาสร้างรูปแบบในการระบบระบายความร้อนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายมันบานเบอะเลอะเทอะบานตะไทยมากครับ แถมการลงทุน Tesla Supercharger เนี่ยก็ไม่มีกำไร ก็อย่างที่บอกไปว่ามันฟรี Supercharger แล้วจะไปเก็บตังค์กับใครอ่ะ ก็คือทำมาเนี่ยไม่ใช่ ซี เอส อาร์ นะครับที่แบบทำมาแบบตั้งในห้างข้างบนสูงๆเนี่ยคือเขาทำมาใช้งานจริง ดังนั้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย ยิ่งไปตั้งเยอะก็ยิ่งเข้าเนื้อตัวเองเยอะ แต่ถ้าไม่ตั้งเลยก็ขายรถไม่ได้ มันก็เลยเป็นเหมือนกับตาชั่งสองทางว่าจะต้องเอายังไงนะครับ อ่ะ ก็ขึ้นภาพมาเลยแล้วกัน เป็นภาพคุณ เจ บี Strutter นะครับ Strutbell หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Tesla Motor มอบรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model S คันแรกของโลกให้กับลูกค้านะครับ ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยที่เกิดขึ้นในโรงงาน Fremont นะครับ นี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามต้องย้ำในคลิปตลอดเลยนะครับว่าอีลอนเนี่ยบอกว่า Tesla Supercharger ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างกำไรตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถูกออกมาออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงๆ กับผู้ใช้งานที่ต้องขับรถเดินทางไกล เขามองอยู่ว่าตอนที่เขาขาย Tesla Roadster เนี่ยการเดินทางภายในเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆ Tesla Roadster ควบคุมการเดินทางวันละประมาณ สองร้อย ไมล์ได้สบายอยู่แล้ว แต่พอเดินทางไกลกว่า สองร้อย ไมล์หรือ สาม ร้อยยี่สิบ กิโลเนี่ยมันจะมีปัญหา ซึ่งเป็น pain point ที่อีลอนกลับมา แล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็สร้าง business model ขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าจะขายรถ Tesla จะต้องมี Supercharger พ่วงไปด้วย มันไม่ใช่ของแถม แต่มันเป็น a must ก็คือแบบมันต้องเป็นสิ่งที่จะต้องมากับการขายรถนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจที่บอกเลยว่าไม่ได้แสวงหากำไร แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการผู้ใช้งาน Tesla ทุกคนให้ขับรถถึงที่หมาย เวลาเขาขับไปต่างจังหวัดนะครับ อันนี้คือ core value motto เลยคุณไปหา fact มาค้านกับผมได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะ คือไม่เชื่อได้ แต่ขอให้มี fact มานั่งคุยกันหน่อยว่าทำไม Tesla Supercharger ถึงถูกสร้างขึ้นมา วางไว้อยู่แต่ในห้างอะไรเงี้ย ผมอยากคุยเรื่องนี้มากนะครับประมาณนี้แล้วกัน ประวัติ Tesla Supercharger นะครับ พูดถึงว่ามานานแล้วว่า เอ้ยมันมาร์ติน เอเบิร์ตฮาร์ดเป็นคนก่อตั้ง อีลอนเป็นนักลงทุน อ้าว แล้วมันมายังไง กว่าจะมาเป็น Tesla Supercharger ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้ได้เนี่ย มันมายังไง เรามาคุยกันดีกว่านะครับ Tesla Supercharger ที่ตั้งอยู่ในโรงงาน Fremont ครั้งแรกเลยที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง เป็น Tesla Supercharger วี หนึ่ง นะครับ ให้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ แล้วก็กำลังไฟจะลดเมื่อเวลาอีกคนมาเสียบชาร์จคู่ก็คือจะเป็นแชร์นะครับ โดยที่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปได้ไกลนะครับ เพราะว่า Tesla Supercharger วี หนึ่ง เนี่ยมันชาร์จได้แค่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ มันน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับการใช้งานทุกวันนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น วี สอง นะครับ Tesla Supercharger วี สอง ก็ตามมาติดๆนะครับ โดยให้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่สิ่งที่แตกต่างจาก Tesla Supercharger วี หนึ่ง ก็คือกำลังไฟที่เพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ โดยที่ว่าจะมีสาย สอง เส้นอย่างเงี้ยให้เห็นเลยนะครับ ตัว วี สอง โดยที่ว่าตัว วี สอง เนี่ยจะลดกำลังไฟเวลามีคนมาชาร์จคู่ก็เหมือนกับ วี หนึ่ง นั่นแหละ แต่ว่ามันชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอันนึงนะครับ ก็เป็น Tesla Urban นะครับ Tesla Urban เนี่ยจะอยู่ในตึกในห้างละ ใน shopping mall อ่าอันเนี้ยเหมาะที่อยู่ในประเทศไทย เหมาะที่อยู่ในห้างนะครับ Tesla Urban เนี่ยมันจะจำกัดความแรงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ ผมไปซานฟรานซิสโกรอบที่แล้วผมไปชาร์จตอนไปกับพ่อผม ผมก็เห็นนะ คือถ้าอยู่ในเมืองเขาจะใช้หัวชาร์จแบบ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่เดินห้างเนี่ยเดินนานไม่เดินเร็ว ไปล่อไปเอา สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ไปตั้งในห้างเนี่ยมันเสียของ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีการที่เอาแค่ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ไปตั้งในห้างพอนะครับ คือมันต้องรู้ด้วยว่าของที่เอาไปตั้งอ่ะมันเกิดประโยชน์กับผู้ใช้งานไหม คือมันต้อง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ด้วยให้ user experience ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปที่ซานฟรานซิสโกหรือพวก แอล เอ อ่ะจะเราจะเห็นได้ว่าในเมืองถ้าเป็นเมืองแบบว่ามีการตั้ง Supercharger อยู่บนห้างนะครับ จะเป็น Urban นะครับ ก็จะเป็นแบบชาร์จ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้ ถัดมาอีกอันนึงก็คือ Tesla Supercharger วี สาม นะครับ ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละเป็น Tesla Supercharger วี สาม ก็จะให้ไฟอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สายชาร์จจะมีความบางกว่าและเบากว่า และมีระบบระบายความร้อนข้างในจะเป็น liquid cooling นะ ตรงสายเนี่ย คือมันจะระบายความร้อนในสายนะครับ กลับไปจะมีคอนเดนเซอร์จะอยู่ตรงตรงตรง Supercharger นะครับ มีภาพขึ้นมาตรงนี้เลย มันจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ ก็จะมีระบบ Liquid Cooling มานะครับ แล้วก็ Tesla Supercharger วี สาม นะ ในอเมริกาก็จะมีพร้อมมา ซี เอส เอส Magic Dock ด้วย ก็คือสามารถต่ออะแดปเตอร์แล้วก็เสียบชาร์จ Rivian ได้ เสียบชาร์จ Chevy Bolt ได้ เสียบชาร์จ Mercedes-Benz อี คิว เอส ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมี Subscribe ให้ใช้งาน Tesla Supercharger Network ให้ได้ก่อน จากนั้นก็เอารถยี่ห้ออื่นมาเสียบชาร์จได้นะครับ Tesla Supercharger วี สี่ ก็จะสามารถจะมีสายที่ยาวขึ้น แล้วจะมีเครื่องอ่านบัตร credit card สำหรับชาร์จรถยี่ห้ออื่นนะครับ แล้วก็ Tesla Supercharger ตัวนี้ก็จะมาพร้อม Magic Dock เหมือนเดิมนั่นแหละ กำลังชาร์จเนี่ยเท่ากับตัว วี สาม ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ข้อดีของ Tesla Supercharger วี สี่ ที่ตั้งกันอยู่ที่ยุโรปนะครับ ก็คือจะสามารถชาร์จรถยี่ห้ออื่นได้เลย แต่รถยี่ห้ออื่นจะต้องทำการ Register ตัวเองให้กับระบบ Charging Network ของ Tesla ก่อนนะครับ ก็จะมีค่า subscription รายเดือน จากนั้นก็ทำการชาร์จได้เลยนะครับ เรามาเจาะลึกอีกนิดนึงแล้วกันว่า Tesla deploy Supercharger ยังไงบ้างนะครับ มาในถึงฝั่งยุโรปนะครับ สถานี Tesla Supercharger แห่งแรกในยุโรปนั้นตั้งอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ประกาศแล้วว่าจะเลิกใช้รถยนต์น้ำมันเป็นประเทศแรกของโลกนะครับ โดยเปิดบริการให้บริการในเดือนสิงหาปี สองพันสิบสาม อยู่ที่เมืองลินดารินดัลนะครับ จากนั้นเนี่ยเทสลาก็ประกาศแผนขยาย Tesla Supercharger Network ไปเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เบลเยียม ออสเตรีย เดนมาร์ก ลักเซมเบิร์ก อังกฤษ เวลส์ แล้วก็สวีเดนภายในสิ้นปี สองพันสิบสี่ อันนี้ก็คือแผนการของ Tesla Supercharger ในฝั่งเอเชียนั้นนะครับ Tesla Supercharger แห่งแรกได้ถือกำเนิดขึ้นณเมืองปักกิ่งประเทศจีนยังไงล่ะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นการปูพรมครั้งแรกที่ทำให้ทุกคนรู้จัก Tesla ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ใครเป็นเจ้าของ Tesla Supercharger อันนี้เป็นคำถามที่คิดว่าทุกคนก็อยากจะรู้คำตอบนะ แต่บางคนก็คิดว่าเฮ้ยในทางกฎหมายอ่ะเราก็รู้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องในทางกฎหมายหรอกทุกคนก็คิดว่าคนที่เป็นเจ้าของ Tesla Supercharger อ่ะก็คือ Tesla ที่ไปบริหารประเทศนั้นๆ อย่างเช่น Tesla อเมริกาก็เป็น Tesla ยู เอส เอ Tesla แคนาดาก็เป็น Tesla แคนาดา บางคนก็จะบอกเฮ้ยเจ้าของ Tesla Supercharger จริงๆอ่ะคือ Elon Musk ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ ในความเป็นจริงนั้นอีลอนเคยบอกไว้แล้วว่า Tesla Supercharger นั้นจะไม่สามารถกำเนิดขึ้นมาได้เลยถ้าไม่มีพวกคุณ ก็คือเขาพูดว่าเจ้าของ Tesla ทุกคนนั้นเป็นเจ้าของ Tesla Supercharger เพราะฉะนั้นมันถึงจะมีบอกว่าให้ Tesla Owner โหวตว่าดีไม่ดี หรือว่าใช้งานแล้วเป็นยังไง มีปัญหาอะไรถ่ายรูปส่งได้ ดังนั้นเนี่ยในทางกฎหมายแล้วอะ Tesla Supercharger เป็นสถานีชาร์จ ก็คือเป็นของที่ใช้ร่วมกันกับผู้ใช้งานคนอื่น แต่ถ้าในความเป็นจริงที่อีลอนหมายถึงมันเป็นมานานมากแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผู้ใช้งาน Tesla นะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเหรอเอาง่ายๆทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น Tesla จะไม่ไปสร้าง Tesla Supercharger ในบริเวณที่ไม่มีรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ขับผ่าน หรือไม่มีคนใช้ ต้องวงเล็บว่าขับผ่านนี่คือต้องพูดคำว่าขับผ่านนะครับ Tesla Supercharger ต้องถูกออกแบบมาให้รถยนต์ไฟฟ้าขับผ่านให้ได้ ไม่ใช่ขับวนขึ้นไปชาร์จ อันนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ของการสร้าง Tesla Supercharger เลยสักนิด Tesla Supercharger นั้นถูกออกแบบมาด้วยคอนเซปต์ที่ว่าต้องพาคุณไปถึงที่หมายให้ได้ไวเหมือนกับการเติมน้ำมัน มีไหมครับก็ปั๊มน้ำมันไปยัดไว้ สุดของห้าง วนขึ้นไป หก รอบสุดข้างในเลย เรายังไม่เคยเจอนะ ผมก็ยังไม่เคยเจอด้วย ตั้งแต่ผมเกิดมายังไม่เคยเจอปั๊มน้ำมันไปยัดไว้ตรงนั้น ซึ่งคอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยมันขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบางประเทศเนาะเราก็อาจจะไม่ได้พูดถึงมากว่ามีที่ไหนเขาทำอย่างนั้น แต่ว่าทุกคนก็รู้อยู่ในใจนะครับ Tesla Supercharger นั้นนะบอกเลยว่าทุกหัวจ่ายทุกสถานีมาจากเงินของพวกคุณครับ คุณทุกคนคือเจ้าของ Tesla Supercharger ครับ เงินที่คุณเอาไปซื้อรถนั่นน่ะเขาเอาเงินนั้นน่ะมาสร้าง Tesla Supercharger ไม่มีหรอกครับที่เขาจะแบบเสกมาจากฟ้าบันดาลมาจากกระเป๋าตังค์อีลอน อีลอนเอาเงินมาจากไหนนะ อีลอนก็เอาเงินมาจากพวกคุณนั่นแหละมาสร้าง Tesla Supercharger คอนเซปต์ของการไปทำธุรกิจของ Tesla ทุกประเทศอ่ะมันมีอยู่แล้ว รับเงินประเทศไหนมา ลงทุนประเทศนั้น ฟังดีๆนะครับ รับเงินประเทศไหนมา ลงทุนประเทศนั้น คุณไม่สามารถเอาเงินจากฝั่งอเมริกาไปลงทุนสร้าง Supercharger ที่ไทยได้หรอกทำไมหรอ ก็ถ้ามันไม่มียอดขายจะไปสร้างเพื่ออะไรอ่ะ มันขัดแย้งกันใช่ไหม ดังนั้น Tesla Supercharger สมมุตินะ เขาอาจจะมี motto อะไรของเขาก็ได้ว่า ถ้าเกิดยอดขายครบ หนึ่งพัน คัน Supercharger จะต้องขึ้น หนึ่ง สถานี สมมุตินะ อันนี้อันนี้คือสมมติผมตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้ อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ตรงกับประเทศไทย Supercharger จะขึ้น หนึ่ง สถานี ต่อเมื่อมียอดขายอาจจะประมาณ ห้าร้อย คัน หรือ หนึ่งพัน คัน คุณลองคิดดูสถานีชาร์จแห่งหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด แปด หัวจ่าย ค่าการลงทุนเฉพาะอุปกรณ์อย่างเดียวประมาณ สิบ ล้านบาท สิบ ล้านบาท ถ้าคิดกันในเงินที่ขายได้ ห้าร้อย คันก็ได้อะห้าร้อย คัน คันละ สองจุดห้า ล้าน ก็ตีเป็นตังประมาณ ผมว่าพันล้านแล้วกันอ่ะพันล้าน พันล้านเนี่ยสิบล้านเนี่ยมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะที่มันตั้งสถานีชาร์จอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีลอนก็เลยมองว่าถ้ามียอดขายเยอะสถานีชาร์จก็จะเยอะตามไปด้วย ฟังดีๆนะครับ บางบางคนอาจจะหลุดประโยคนี้ไป ถ้าเทสลามียอดขายในประเทศนั้นเยอะ สถานีชาร์จก็เยอะไปด้วย แต่สถานีชาร์จถ้ามันไปถูกวางผิดที่ ก็มันก็คือเงินของพวกคุณนะครับ มันมีพี่น้องเทสลาที่เราอยู่กับเราด้วยกันที่ไทยเนี่ยเขาใช้ Tesla Supercharger และมันเป็นวันที่เขาอาจจะต้องเดินขึ้นเหนือลงใต้ใช่ไหมพอมันขึ้นเหนือลงใต้บ่อยๆ การอ้อมวันละครั้งละประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลนี่มันมีผลนะครับ <laughs> ขับขับเยอะๆ แล้วก็วันที่คุณจะไปใช้งานจริงๆอ่ะมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยหรือมันอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่นะครับ อันนี้ก็ฝากแล้วกัน ฝากให้ Tesla Owner ไทยรู้ไว้นะครับว่าเจ้าของ Tesla ของ Supercharger จริงๆ แล้วอ่ะอีลอนเคยพูดไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือเจ้าของ Tesla Supercharger ไม่ใช่ Tesla Tesla มาเป็นแค่ผู้จัดการบริการแล้วก็บริหารให้พวกคุณมี Tesla Supercharger ใช้นะครับประมาณนี้แล้วกัน ถ้าอ้างอิงจากเว็บไซต์ Electrek หรือว่า Tesla เว็บไซต์อ่ะเขาเขียนไว้เลยนะว่า Tesla Supercharger ทุกสถานีจะมาจากการขายรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เท่านั้น ไม่มีนโยบายรับเงินจาก Third Party หรือเรียกว่าบุคคลที่สามเนี่ยมาสร้างสถานีนะครับ อันนี้คือเขียนในเว็บ Tesla เลย ผมขอเอา motto ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกัน motto ของ Tesla นะครับ ก็คือ Tesla Supercharger never be a profit center Elon Musk พูดไว้แล้วว่ามันแปลว่าไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อประดับสถานที่หรือเป็นตัวทำเงินให้กับบริษัท Tesla แต่มันถูกสร้างขึ้นมา serve need อำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับชาวเทสลาทุกท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องสร้าง awareness ให้กับคนไทยที่กำลังจะซื้อ Tesla หรือเป็นเจ้าของ Tesla ให้รู้ด้วยว่าการลงทุน Tesla Supercharger ทุกสาขาบนโลกนั้น อ้างอิงจากเงินกำไรการขายรถในประเทศนั้นๆครับ อันนี้คือไซต์ของ Electrek แล้วก็ Tesla เว็บไซต์นะ อ่าอันนี้จึงเป็นสาเหตุที่ Tesla ไม่เอาเงินมามาซื้อป้ายโฆษณาใหญ่ๆในเมือง อันนี้คือสาเหตุที่ Tesla ไม่เอาเงินไปซื้ออินฟลูเอนเซอร์มารีวิวรถ อันนี้คือสาเหตุที่ Tesla ไม่ยิง ad โฆษณาในทีวี หลักๆแล้ว Core Value เขาไม่เอาเงินคุณมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อีลอนพูดเลยว่าเงินที่ได้มาจากลูกค้าทุกอย่างจะต้องมาลง อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็มาลง Core Value ของบริษัท Core Value ของบริษัท Tesla มี สาม อย่างนะครับ หนึ่ง อาร์ แอนด์ ดี รถ สอง Supercharger Tesla Supercharger คือ Core Value อันที่ สอง สาม ก็คือ Full Self Driving Core Value ของบริษัท Tesla มีแค่นี้จริงๆนะครับประมาณนี้ ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าในทางกฎหมายแล้วอ่ะหรือกรรมสิทธิ์อ่ะชาวเทสลาไม่มีสิทธิ์ในการซื้อขายสถานี Tesla Supercharger นะ ไม่ใช่บอกฟังคลิปนี้ผมจบจบปุ๊บเนี่ยเดินเข้าไปหยิบ Supercharger ตัดสายเดินถือกลับบ้านไม่ใช่นะ คุณเป็นเจ้าของโดยที่ว่าคุณสามารถโหวตได้ว่าจะเอา Tesla Supercharger ไปวางตรงไหนของประเทศ คุณเป็นเจ้าของในในกรณีถ้าเกิด Tesla Supercharger มีปัญหา คุณสามารถ complain กลับไปที่ศูนย์ Tesla ได้ อันนี้คือเจ้าของนะครับ มีไหมครับ เราเป็นเจ้าของถนนร่วมกันแล้วเราตัดถนนกลับบ้านอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องเข้าใจความหมายของ Tesla Supercharger ก่อนว่าเราอะไม่สามารถสั่งซื้อเครื่องมาลงที่ไทยได้หรอก แต่ถ้าถ้าเราไม่ได้ซื้อรถ Tesla ขับอะเขาก็ไม่มีเงินไปซื้อเครื่องชาร์จ Tesla Supercharger มาตั้งให้พวกคุณได้หรอก เพราะฉะนั้นผมจะบอกตรงนี้เลย ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับชาวเทสลาทั้งหลายที่ฟังอยู่นะ ก็ไม่มี Tesla Supercharger ในประเทศไทย สมมติง่ายๆนะ จังหวัดฉะเชิงเทราอยากจะตั้ง Tesla Supercharger ไม่มีงบครับ เพราะผมเพิ่งไปตั้งกลางเมืองมา สี่ห้า สถานีเอง จังหวัดสงขลาต้องการซื้อ Tesla Supercharger เพราะว่าคนเดินทางไปฝั่งใต้เยอะ ไม่มีงบครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปตั้งตรงนี้เองพอจะเห็นภาพไหมครับ Tesla Supercharger เขามีโควต้าในการตั้งในแต่ละประเทศนะ ถ้าเกิดสมมติยอดขายชนตรงนี้ต้องได้สถานีกี่สถานี และถ้าเกิดเขาไปตั้งในทำเลที่ที่พวกคุณไม่ไม่ได้ใช้งาน และทำเลที่คุณอยากจะใช้งานนะเขาก็บอกว่างบยังไม่มา หรือยังไม่หาซัพพลายเออร์ยังไม่เจอสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีภาพของ Tesla Supercharger ในบางประเทศนะครับ มันก็เลยออกมาในรูปแบบของงูขดเลื้อยไปเลื้อยมาครับแทนที่มันจะมันจะวิ่งตรงทางไฮเวย์ครับ คือถ้าไปดูในของฝั่งอเมริกาลอง zoom in ดูก็ได้ คือจะเห็นเลยว่า Tesla Supercharger จะวางตามถนนไฮเวย์เป็นจุดๆๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกา ไม่ใช่แค่เฉพาะในอเมริกาด้วย ในยุโรปแล้วก็ในประเทศจีนด้วยนะครับ Tesla Supercharger มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงไฮเวย์เป๊ะ แต่มันอยู่ในเส้นที่แบบออกจากไฮเวย์ไม่เกิน สอง นาที ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น คราวนี้มันก็มีคำถามที่เกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตนะ บอกว่าเฮ้ยคุณจะไปเดือดร้อนเขาทำไมเขาตั้งที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนใช้งานมากๆ เดี๋ยวเขาก็ตั้งเพิ่มเอง มันไม่เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เซเว่นอีเลฟเว่นถ้าคุณลองไปดูดีๆ ถ้าเจ้าสัวมาตั้งเองอ่ะ คุณไม่สามารถไปตั้งในซอยนั้นได้นะ แต่ถ้าเกิดญาติคุณซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นมาเปิด พรุ่งนี้มันมีเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดตรงข้ามคุณได้นะ พอจะเห็นภาพไหม เหมือนกัน Tesla Supercharger มันเป็นเงินลงทุนที่มาจากบริษัทเทสลาถ้ามันตั้งแล้วคิดเหรอว่าเขาจะทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเอง มาตั้งตรงไฮเวย์ลองคิดง่ายๆนะครับ บางห้างเนี่ยที่มันอยู่ชั้น สิบสองอ่ะ มันเป็นไปได้ไหมพรุ่งนี้จะมี Tesla Supercharger ตั้งหน้าห้าง แล้วใครจะไปชาร์จบนห้างล่ะ คุณพอเห็นภาพไหม แล้วพอ Time usage หรือว่า usage พวกแบบว่าเขาจะมี session usage อะที่มันขึ้นในระบบอะถ้ามัน usage น้อยอะเขาเดือดร้อนไง ดังนั้นเนี่ยสังเกตดีๆว่า Tesla Supercharger จะไม่ตั้งใกล้กันในประเทศบางประเทศ แต่ถ้าในอเมริกาเนี่ยบางทีนะห่างกันประมาณ สิบ กิโลก็มีละ เพราะว่าแต่ละจุดที่เขาตั้งอะมันอยู่ใกล้ไฮเวย์มันอยู่ใกล้มันสะดวกสบายในการใช้งาน แต่สังเกตดีๆ ถ้า Tesla Supercharger ที่แรกอะมันเข้าถึงยากมากๆแล้วอะเขาไม่เขาจะไม่ตั้งที่ที่สองหน้าปากซอยแน่นอน เพราะจะไม่มีคนไปชาร์จที่แรกเลย เขาจะเลี่ยงตั้งไกลๆออกไปนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเห็นในประเทศบางประเทศแล้วกัน ก็ต้องบอกไว้ว่าถ้าเราอยากไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น อย่าทำให้ มันไปตั้งเลยตั้งแต่แรก เพราะไม่งั้นมันมันจะมีปัญหาตามมาหลายอย่างมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆแล้วกัน ผมอยากให้ตัวเองผิดเหมือนกันนะพูฟให้ตัวเองผิดว่า เขาสามารถตั้ง Tesla Supercharger ดักทางหน้าหน้าปากซอยเขาได้นะ สมมติว่า Tesla Supercharger ตัวหนึ่งอ่ะมันห่างไฮเวย์ประมาณ สิบห้า กิโล มันขับเข้าไปประมาณ สิบ สิบ กิโลนั่นแหละจากถนนใหญ่ที่เราจะต้องสัญจรขึ้นเหนือล่องใต้ แล้วจู่ๆเขามาฆ่าตัวเองหน้าปากซอย ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกจะดีใจด้วยซ้ำถ้าเกิดเขาทำได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่เราดูตอนนี้ในประเทศบางประเทศมันมันตั้งแบบผิดเพี้ยนนะฮะก็ประมาณนั้น ถามว่าจะมีสาขา สอง เกิดขึ้นได้ไหม มันก็แล้วแต่ความขยันและความพยายามที่จะเปลี่ยนโลกแล้วกัน ก็สรุปจบเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพจผมเป็นเพจเล็กๆมากเลยเพจ Blink Drive เนี่ยเพจแบบยอด sub ยอด follow น้อยมาก ไม่ได้มีผลกับการตัดสินใจในการลงทุน Tesla Supercharger ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวิดีโอนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อจะชี้นำว่าเฮ้ยเขาต้องฟังเรานะ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมอยากให้ user แค่ไม่ถึง สิบ คนฟังผมก็ดีใจแล้ว แค่เอามาพูดกันเป็น Talk of the Town ผมก็ดีใจแล้ว เพราะผมอยากสร้าง awareness ก็คือความตระหนึกตื่นรู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไง คือผมเอาข้อมูลจากประเทศแม่ที่เป็นประเทศผลิตเทสลาประเทศแรกของโลกมาคุยกันให้ฟังว่า awareness ในการสร้าง Tesla Supercharger เนี่ยเขาเลือกตรงไหนก่อน เขาเลือกอิงประชาชน หรือเขาเลือกอิงนายทุน อันนี้เราต้องคุยกันให้ชัดเจนไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ ก็อย่างที่บอกว่าสาขาสองอ่ะมันจะกล้าเกิดไหมถ้าเกิดสาขาแรกมันอยู่ลึกๆในซอยแล้วอ่ะเขาไม่กล้าเกิดหรอก เพราะว่าเขาไม่กล้า disrupt ตัวเอง บริษัทเขาเห็น time usage ตลอด ถ้าเกิดเราไปสร้างหน้าปากซอยอย่างเงี้ยแล้วท้ายซอยหรือว่าในห้างในหลืบใครจะใช้ มันอาจจะมีสำหรับคนที่ไปเที่ยวห้าง แต่ time usage มันน้อยลง ดังนั้นเนี่ยเขาไม่มี report ที่จะไป โชว์ให้กับอีลอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นปัญหาในระยะยาว ดังนั้น fact ก็คือ fact นะครับ ผมบอกเลยว่า fact ก็คือ fact ผมแปลจากอังกฤษมาเป็นไทย ถ้าใครคิดว่ามี fact ที่เฮ้ยอีลอนพูดผิดเอ้ยอีลอนไม่ได้พูดอย่างนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาด้วย ข้างใต้นี้เลยข้างใต้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะมานั่ง correct fact พวกนี้แหละ แล้วก็มาสร้างเป็นวิดีโอให้นะครับ หรืออาจจะเป็นสร้างเป็นโพสต์ให้ก็ได้ในเพจ Blink Drive นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมองอย่างนี้ว่าที่ผมลุกขึ้นมาทำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับตัวผมเลย ผมก็ไม่ได้ขับเทสลาในไทย ผมคิดว่าการทำอย่างเงี้ยมันแค่สร้าง awareness สร้างฐานข้อมูลที่ถูกต้อง เพราะ Blink Drive เกิดมากับฐานข้อมูลที่ถูกต้องครับ อยู่ด้วยด้วย fact อยู่ได้ด้วย fact ไม่ได้อยู่ได้ด้วยเงินทำด้วยใจ ทุกวันนี้ทำคอนเทนต์ด้วยใจ อยากเห็นข้อมูลในไทยที่มันถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ถูกต้อง เราก็พยายามไปแก้มัน อาจจะผิดแหละ พูดไปสิบเรื่องอาจจะผิดสามเรื่อง ก็เอาเรื่องสามเรื่องนั้นนะเอา fact มาคุยกับผมนะ ถ้าสมมติผมผิดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งแก้ด้วยใจ ใช้ใจ คือไปเอา fact มาคุยกันนะ ไม่ใช่แบบ ใช้ใจคุยกันแบบอืมวิงไดมึงก็พูดได้นี่มึงไม่ได้ไปดูการไฟฟ้าหรืออะไรนี่เออผมก็พูดได้เหมือนกันทำไมเชลเขาเปิดได้ข้างข้างไฮเวย์เออผมก็อาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ทำไมเชลเขาเปิดแปดร้อยโวลต์ได้ข้างไฮเวย์ทำไมบริษัทอื่นที่เป็นบริษัทขายไฟหรือบริษัทที่ไม่ได้ขายไฟเขาสามารถเปิดสถานีชาร์จได้ข้างไฮเวย์ผมก็พูดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดจะใช้ใจพูด แต่ผมพยายามจะใช้ fact fact ก็คืออีลอนเขาบอกไว้แล้วว่าสถานีชาร์จ Tesla Supercharger ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อประดับห้าง เขาถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานทั่วไป ดังนั้นแล้วอ่ะก็พยายามให้ awareness Tesla user ทุกคนนะครับ ไปคุยกับพนักงาน Tesla ที่ประเทศไหนก็ได้ ยกเว้นประเทศที่เราซื้อรถ <laughs> ไปถามเขาดู Tesla Supercharger ถูกสร้างมาเพื่อเพื่ออะไรไปคุยเลยในยุโรปในอเมริกาเลย ผมก็เคยเดินไปคุยนะ ถามจริงเถอะ Tesla Supercharger ถูกมาเพื่ออะไรถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เออร้อยทั้งร้อยก็บอกว่าทำให้คนเดินทางจากจุด A ไป B ถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบาย ไม่เคยมีใครมาบอกนะบอกจะเพิ่มช่วยยอดเพิ่มยอดขายให้ห้าง อันนี้ก็ฝากแล้วกันฝากให้ทุกคนได้รับชมข้อมูลที่ถูกต้องจากบางผมคิดว่านะ อันนี้ผมคิดเอาเอง การสร้าง awareness จึงเป็นสิ่งที่เป็นเป็นอาวุธตัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำให้คนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มันเป็นผลดียังไงกับพวกคุณเหรอครับอ่ามันเป็นผลดียังไงกับพวกคุณ ก็คือว่าอนาคตยอดขายเทสลาในไทยอ่ะถ้ายังจะสร้างสถานีแบบนี้อยู่อ่ะจะโคตรขี้เหร่เลย คือรถค่ายอื่นที่เป็นรถ อี วี ที่มาจากจีนอ่ะแซงหมดทุกค่ายแน่นอน ไม่แค่นั้นนะครับ ต้องต้องบอกว่าไม่แค่นั้นนะ รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาจะมีดีแค่อะไร ทุกวันนี้มันเหลือไม่กี่อย่างแล้วนะ Charging Network ของเขานี่ก็เป็น แปดร้อย โวลต์กันแล้วนะ ในฝั่งของคู่แข่งอ่ะที่เขามา แล้วเขาอยู่ข้างถนนใหญ่ด้วย แล้วเราเหลืออะไรอ่ะ เราเหลือ Supercharger สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ที่ต้องตอกบัตรขึ้นไปชาร์จชั้นหก ที่ต้องตอกบัตรขับออกนอกเมืองไปไปชาร์จอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าฉันต้องใช้เทสลาแล้วฉันต้องขับอ้อมเมืองไปชาร์จ สิบห้า นาทีแล้วกลับมาเส้นเดิมอย่างเงี้ย ยี่ห้ออื่นก็ได้ป่าวว่าค่ายเหลืองค่ายฟ้าค่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้นี่ มันจะเกิดผลกระทบที่ว่าราคามือสองของเทสลาทุกวันเนี่ยมันยังตึงได้อยู่เนื่องจากเทคโนโลยีเนื่องจาก Tesla Supercharger ที่ยังมีความเป็น privilege มากกว่าค่ายอื่น ก็คือยังยังดีกว่าหน่อย ยังดีกว่าไม่ได้เยอะมากแล้วนะ เพราะว่าค่ายอื่นเริ่มโหมโรงทำแล้ว แต่ถ้าในอนาคตยังสร้างกันแบบนี้อยู่นะครับ ยังสร้างแบบ อย่าง <laughs> ที่คุณเห็นนะเออตามใจอ่ะเออ มันก็จะทำให้ตลาดมือสองของ Tesla ไม่มีค่าอะไรมาก ก็คือจะซื้อ Tesla หรือจะซื้อยี่ห้ออื่นก็ก็ชาร์จได้เหมือนกัน ก็เรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม คือความคงทนของมอเตอร์ ความคงทนของแบตผมไม่เถียงอยู่แล้ว Tesla มันอันดับหนึ่ง แต่ถ้ายัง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 เราไม่มีแต้มต่อเรื่องนี้อยู่ในอนาคตก็นะครับเนาะเราก็คงจะเห็นยอดขายเทสลาลดลงเรื่อยๆนะแล้วก็ยอดขายค่ายอื่นๆก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ประเทศจีนก็คงมองประเทศไทยแบบ เอ๊เทสลาในไทยไม่ไม่โดดเด่นเลยอะส่งอะไรมาก็ขายได้หมดเลยเออขายยอดขายชนะเทสลาด้วยเอาไปบอกคนที่จีนเออสนุกสนานดีนะ ประมาณนั้นแหละที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นในไทยนะครับ วันนี้ก็ไม่ฝากอะไรมากละก็ฝากประมาณนี้แล้วกันถ้า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่ชอบเห็นว่าไอ้ข้อมูลบางส่วนไม่ถูกต้องทักมาเลยพร้อม fact นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการศึกษาแล้วก็แก้ไขพัฒนามาเป็นโพสต์ถัดไปให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย